ในรุ่นนี้เนี่ยเป็นองค์พ่อที่ ในช่วงของวิกฤตการณ์ที่เรียกว่าเป็นช่วงของการผ่าตะวันและให้ชีวิตโชติช่วง
อืม
ท่านก็เลยให้เราสร้าง องค์รูปลักษณ์เคารพของท่านเนี่ยในปางนั่งมหาราชลีลา ในการที่มีนั่งอยู่บนบัลลังก์พญานาคเหมือนเป็นผู้ปกป้อง
อืม
ป้องกันคุ้มภัยพยันตรายต่างๆเราก็เลยได้สร้างองค์พ่อออกมาในรูปลักษณ์ของ
อืม
นั่งปางที่เราเห็นกันในจอขนาดนี้นี่แหละ
อ่าครับ
เพื่อว่า ตามเคล็ดวิชาความเชื่อของจตุคามศาสตร์ในสมัยก่อน ถามว่าทำไว้เพื่ออะไรเพราะว่าปรากฏการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงปรากฏการณ์ที่เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคแบบรุนแรง
อืม
ต้องใช้กำลังในชีวิตเนี่ยอย่างเต็มที่เราถึงจะผ่าฟันอุปสรรคต่างๆณต่อไปนี้ได้
อืม
เราก็เลยได้สร้าง รุ่นนี้ขึ้นมาในรูปลักษณ์ขององค์พ่อในแบบฉบับเนื้อนวโลหะมหาชนวน
อืม
กรรมวิธีการสร้าง ก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้เพื่อฝ่าฟันปัญหา ชีวิตตัวเองในปีหกห้าได้อย่างอยู่รอดปลอดภัย